สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้มีสูตรขนมปังนุ่มๆมาฝากนะคะ วันนี้เรามาทำขนมปังปอนนะคะ ขนมปังปอนสูตรนี้ได้ทั้งหมดสองชิ้นนะคะ สูตรนี้ทั้งนุ่มทั้งอร่อยนะคะ สูตรอยู่ในวิดีโอนี้แล้วก็ด้านล่างคอมเมนต์นะคะ เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ เทนมใส่ถ้วยนะคะ แล้วก็น้ำด้วยนะคะ แล้วก็น้ำสับปะรดค่ะ แบบไม่หวานนะคะ เอาไปอุ่นในไมโครเวฟสัก สามสิบ วินาทีนะคะ ตีไข่เลยค่ะ เสร็จแล้วก็เอานมที่อุ่นเทลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ใส่ยีสต์ลงไปค่ะ ใส่กลิ่นวานิลาลงไปค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ใส่น้ำตาลแล้วก็เนยละลายลงไปค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ พอคนส่วนผสมให้เข้ากันแล้วนะคะ ปล่อยให้ส่วนผสมและยีสต์ทำงานสัก สองถึงสาม นาทีค่ะ พอครบ สาม นาทีแล้วนะคะ ยีสต์ก็ทำงานเต็มที่แล้วค่ะ เกลี่ยแป้งให้เป็นหลุมค่ะ แล้วก็เทส่วนผสมยีสต์ทั้งหมดลงไปค่ะ แล้วก็ใช้เครื่องนวดขนมปังค่ะ ใช้เวลาปั่น สอง นาทีค่ะ พอปั่นครบ สอง นาทีแล้วนะคะ เอามานวดมือใช้เวลา หนึ่ง นาทีนะคะ พอนวดเสร็จแล้วนะคะ เอาไปใส่โถค่ะ แล้วใช้ผ้าคลุมไว้ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ เรามาเตรียมทำเนยทาหน้าขนมปังค่ะ ตีไข่ผสมกับน้ำนะคะ แล้วเทไปผสมกับเนยละลายค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ พอครบ หนึ่ง ชั่วโมงผ่านไปแล้วนะคะ เอาโดออกมาจากถ้วยเลยค่ะ เอามานวดไล่ลมนะคะ นิดนึงค่ะ นวดนิดเดียวนะคะ เสร็จแล้วเรามาทำรูปทรงกันเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาทำรูปทรงโดกันเลยนะคะ พอจะแต่งรูปทรงโดเสร็จแล้วนะคะ เอาโดใส่ลงไปที่ภาชนะที่เราเตรียมไว้อบขนมเลยค่ะ ใช้มือกดตกแต่งหน้าโดค่ะ เสร็จแล้วก็ทาโดด้วยหน้าเนยนะคะ แล้วก็คลุมผ้าไว้อีก สิบห้า นาทีค่ะ พอครบ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เตรียมเอาขนมปังไปอบเลยค่ะ ใช้ไฟอบขนม สามร้อยยี่สิบห้า ฟาเรนไฮต์ค่ะ ใช้เวลาอบขนม ยี่สิบห้า นาทีนะคะ พอครบ ยี่สิบห้า นาทีแล้วนะคะ ขนมปังก็เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วก็ทาหน้าขนมปังด้วยเนยที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ เนยส่วนผสมที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ ทาหน้าขนมปังจะทำให้หน้าขนมปังสวยและเงางามค่ะ หน้าขนมปังก็จะออกเงาแบบนี้นะคะ ขนมปังสูตรนี้นะคะ ทั้งอร่อยทั้งสวยทั้งหน้าไม่ยุบโดยที่ไม่ได้ใช้สารเสริมเลยค่ะ สูตรนี้อร่อยจริงๆค่ะ ขนมปังทั้งนุ่มทั้งอร่อยนะคะ หวังว่าทุกๆท่านคงชอบนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะ